สวัสดีครับ ช่อง TaRo ครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปแกะ Structure Deck ใหม่ สอง อันล่าสุดนะครับ จากการ์ดเกม YU-GI-OH ซึ่งเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับ ดูกันไม่ยากเลยตัวกล่องนะฮะ จะเขียนตรงนี้นะครับ English Edition for Asia นั่นเองครับ ก็คือเป็นลิขสิทธิ์ที่วางจำหน่ายในประเทศไทยแบบเวอร์ชันภาษาอังกฤษกันแล้วนะครับ ก็ออกมา สอง Structure Deck ใหม่ สอง อันนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ก็ออกมาหลายอันแล้วเนาะ ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ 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 ตัวนี้นะครับ ก็คือมี Unbox หมดแล้วยังไงเพื่อนๆดูคลิปย้อนหลังกันได้นะครับ เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษแล้วนะครับก็ต้องย้ำก่อนว่าผมไม่ได้ตามเล่นมานานแล้ว ดังนั้นทุกวันนี้ที่ซื้อคือซื้อสะสมแกะมาดูเฉยๆว่ามีการ์ดอะไรให้มาบ้างในตัวกล่อง ดังนั้นไม่สามารถคอมเมนต์อะไรให้ได้นะ ตรงนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ก็คือแกะให้ได้ชมว่าเพื่อใครจะซื้อ deck ไหนสะสมอะไรยังไงก็มาลองดูกันว่าในกล่องที่ซื้อเนี่ยนะครับแต่ละกล่องเนี่ยสองกล่องเนี่ยที่เพิ่งออกซื้อมาเราได้การ์ดอะไรในกล่องนี้บ้างเนี่ยวันนี้เราจะมาแกะสองกล่องนี้ไปด้วยกันกล่องแรกนะครับนั่นก็คือตัวนี้ตัวนี้มีชื่อด้วยนะว่า Tactical-Try Deck ครับเป็น Rescue-Ace นะครับนี่หน้ากล่องเป็นลายนี้นะฮะแบบนี้คือเอ่อไม่ได้เล่นไม่รู้ว่ามาจากอะไรยังไงบ้างภาคไหนหรือเปล่าหรือมาจากมังงะอะไรไหมขอขอสภาพกันตรงนี้นะครับอันนี้แกะให้ชมเฉยๆจริงๆตัวกล่องด้านหน้านะครับจะมีตัวนี่ monster ตัวนี้อยู่นะครับเท่จังดูเป็นสาย machine เนาะนี่ตัวกล่องด้านหน้าตัวกล่องด้านข้างครับ Tactical-Try Deck นะครับ Rescue-Ace นะฮะแล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับจะเป็น Structure Deck นะครับแล้วก็ด้านหลังนะฮะก็จะมีคำอธิบายนะใช้ ability ของ Turbulence ไม่รู้ว่าไอตัวหน้ากล่องตัวนี้หรือเปล่านะครับอะไรแบบนี้นะก็คอมเมนต์มากไม่ได้เพราะไม่ได้เล่นนะครับส่วนอีกกล่องหนึ่งเป็น Structure Deck เช่นกันนะครับนี่ตัวกล่องด้านหน้าตัวนี้สวยเชียวนะฮะภาพสวยๆนะครับตัวนี้มีชื่อว่า Tactical-Try Deck นะครับ Exorcist Exosister นะฮะก็โอ้โหดูแบบว่าเท่จังเลยนะครับนี่ตัวกล่องด้านหน้านะฮะด้านข้างแบบนี้นะครับนี่หน้าตากล่องแล้วก็ด้านหลังครับอันนี้เขียนอะไรก็ไม่รู้แหละเกี่ยวกับเอ่อเปลี่ยนเปลี่ยนร่างของ Exosister เป็น Xyz Monster เหรอเออไม่ได้เล่นเนาะก็เลยไม่รู้จักอะไรเลยนะครับใครรู้จักเนี่ยก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่าแกะสองกล่องนี้แล้วจะได้การ์ดอะไรกันบ้างวันนี้ก็แล้วกันครับได้เวลาแกะกันแล้วนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าสอง deck นี้นะฮะสอง Structure Deck ใหม่ล่าสุดเนี่ยวางขายวันนี้วันแรกนะครับ นั่นก็คือ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า นะครับตอนนี้ก็ลองไปหาซื้อตามร้านค้าชั้นนำกันดูก็แล้วกันเนาะ ใครหาไม่เจอก็ลองดูตามลิงก์เผื่อเจอลิงก์เดี๋ยวแนบไว้ให้ในแนบลิงก์ไว้ในให้ให้ในคลิป YouTube นี้ก็แล้วกันนะครับ จะได้หากันไม่ยากนะ เอาล่ะ มาแกะกล่องแรกกันเลยดีกว่า นั่นก็คือ Tactical-Try Deck นะครับ Rescue-Ace ครับ แกะแล้วนะฮะ นี่แน่ย้ำเสมอนะครับว่าสะสมจริงๆ ไม่ได้แบบว่าไม่ได้เล่นอะไรแล้วเลยนะฮะ ก็งงๆอยู่ว่าเออ มีการ์ดอะไรบ้างอะไรข้างในเนี่ยคือ no comment มาก มากๆนะฮะ อ่ะ ไม่รู้แกะออกหรือยังฮึบ อ้าวด้านนี้ยังไม่ออกนะฮะ เวลาตัดเทปผ่านหน้ากล้องนี่ดูงงๆนะ เอ้ยผ่านกล้องมือถืออีกทีฮะ นี่เนี่ย มาครับโอ้ข้างในเป็นกระดาษเหมือนตัวกล่องชุดที่แล้วเลยนะฮะเป็นแบบว่าแพ็กเกจจิ้งกระดาษแบบนี้ มา แล้วก็เลื่อนอันนี้ออกปุ๊บนี่ แล้วก็อันนี้คือ no comment มากไม่มีความรู้อะไรเลยว่าได้การ์ดอะไรข้างในบ้าง อ่ะมาแล้วใบแรกก็หน้ากล่องเลยนะครับ นี่ใบแรกก็จะมีความวิบวับแบบนี้นะฮะภาพสวยๆให้ดูโฟกัสกันใกล้ๆทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ฮะการ์ดใบแรกของ Tactical-Try Deck อันนี้นะครับ Rescue-Ace Turbulence นะครับ นี่ตัวหน้ากล่องใช่ชื่อนี้จริงๆด้วยนะครับ เป็น Machine Effect ยาวเหยียดเลย โอ้โหพลังโจมตีตั้ง สามพัน Defense สามพัน แน่แต่ถามว่าเก่งไม่เก่งอะไรไม่รู้เรื่องเลยนะครับ อันนี้หนึ่งใบ อ้าว ใบถัดมาไม่มีความวิบวับแล้วนะฮะ สรุปคืออ่ะได้อันนี้ตัวนี้ได้รุ่นนี้มาสองใบนะครับ มีเอฟเฟกต์อยู่หนึ่งใบนะฮะ ชื่อสีทองแบบนี้เลยนะ นี่ครับ หน้าตาแบบนี้นะฮะ อ่ะมาดูใบอื่นกัน อันนี้นะฮะ ก็ก็ลองดูกันแล้วกันเนาะ Rescue-Ace นะฮะ Preventer นะครับ นี่ให้ดูหน้าการ์ดด้วย นี่แบบนี้นะครับหนึ่งใบสองใบครับ Rescue-Ace Fire Engine นี่หนึ่งใบสองใบ Fire Attacker นะครับหนึ่งใบ Air Lifter ไม่รู้จักอะไรเลยนะสองใบครับ นี่ชื่ออะไร Impulse นะฮะหนึ่งใบสองใบสามใบเพราะเพราะยูกินี่ใส่ซ้ำสุดได้สามใบใช่ไหมมันคือไม่ได้เล่นนานไม่ได้เล่นนานจัดมาก Hydrant นะครับ นี่ เอ๊ะ deck นี้มันเป็น deck เอ่อบริษัทดับเพลิง เอ้ยอะไรนะสำนักงานดับเพลิงหรือเปล่านะครับ Hydrant สามใบครับ อันนี้ชื่ออะไรอ่ะโดโกรัน The Mad Flame Kaiju นะครับ โอ้โห ดูเป็นมังกรไฟมาก อ้าว อันนี้เป็นทีมดับไฟ ส่วนตัวนี้ตัวต้นเหตุไฟไหม้หรือเปล่านะฮะ นี่หน้าตาแบบนี้สวยเชียวนะครับ ถ้าเป็นการ์ดวิบวับคงสวยน่าดู โอ้หน้าคุ้นๆนะเนี่ย Ash Blossom นะครับ นี่หนึ่งใบสองใบนะครับ โอ้แม็กซีนะฮะ ตั้งแต่ยุคที่ผมเล่นก็มีใบนี้นะครับแม็กซีหนึ่งใบสองใบสมัยนั้นเหมือนจะแพงไหมนะ นะฮะ คูริคาระนะครับดิเบนคาเนตอะไรประมาณนี้นะครับ นี่รูปสวยเชียวหนึ่งใบ Rescue-Ace เอช คิว นะครับ Headquarter หรือเปล่าหนึ่งใบนะครับ Rescue นะฮะ นี่รูปให้ดูกันชัดๆหนึ่งใบ Alert นะครับ เมื่อกี้ Rescue นี่ Alert Emergency นะฮะ แต่ละคำนี่มีความแบบว่าเออเท่เนอะ Reinforcement of the Army นะครับ นี่ อันนี้การ์ดก็น่าจะตั้งแต่ยุคโบราณแล้วหรือเปล่า One for One เอ๊ะ อันนี้ก็น่าจะยุคโบราณไหมทำไมมันคุ้นชื่อจังเลย One for One Small World นะครับ นี่ให้ดูภาพใกล้ๆด้วยนะฮะ Small World สองใบ Pot of อะไรเนี่ย Prosperity ไม่รู้จัก ไม่เคยใช้แฮะ นะครับหนึ่งใบ Triple Tactics Talent นะครับ นี่หน้าตาการ์ดหนึ่งใบ Call by the Grave นะครับ ให้ดูกันชัดๆด้วยการ์ดนะครับหนึ่งใบสองใบ Cosmic Cyclone นี่หน้าตาแบบนี้นะฮะหนึ่งใบสองใบครับ อันนี้การ์ดกับดักนะครับ Reinforce ครับ นี่ ก็ยังมีความเท่ในชื่ออยู่ Contain เออ เท่เนอะ Concept Deck เนอะ Extinguish ใช่ไหมฮะ อ่านอย่างนี้หรือเปล่า ถ้าผมอ่านผิดยังไงต้องขอโทษด้วยนะครับ นี่ ใช่ไหมมันเป็นดูเป็นตี้ดับเพลิงไงก็ไม่รู้นะครับ Infinite Impermanence นะครับ นี่การ์ดสองใบนะครับ เฮ้ย มีการ์ดสีนี้ด้วยอะการ์ดสีนี้คืออะไร ลิงก์เหรอฮะ ผมไม่ได้ ผมเล่นไม่ทันแล้ว แต่หน้าตาเหมือนไอตัวนี้เลยอะหน้าตาเหมือนไอตัวสมัยภาคในมังงะเลยนะฮะ หน้าตาแบบนี้นะครับ อ่านชื่อไม่ออกนะฮะ ดูดูรูปกันก็แล้วกันเนอะ ชื่ออินิมาเหรอฮะ นี่นะครับหนึ่งใบ เอ้ย ตัวนี้น่ารักจะเอ้ย ลิงคริโบเหรอฮะ น่ารักเชียวนะครับ นี่หนึ่งใบครับสลามันแกรสนะครับซันไลท์วูฟ เอ๊ะ ชื่อ deck คุ้นๆเนาะเหมือนเคยแกะไปแล้วเลย deck ที่แล้วหรือปะนะครับ อันนี้ให้ดูรูปกันนะครับหนึ่งใบ Nightmare Phoenix นะฮะ นี่ให้ดูรูป คืออยากซูมให้ดูภาพชัดๆอะสวยๆนะครับ ประมาณนี้หนึ่งใบนะครับ Hiso หนึ่งใบ Raging Phoenix เอ๊ะทำไมมันสลามันเกรสเหมือน Black Luster Soldier นะครับ Soldier of Chaos เอ้ยทำไมแต่ละตัวมันดูคุ้นๆไปหมดเลยนะฮะ แต่ไม่รู้จักนะ World C นะครับ เท่จัง สวยทุกใบเลยอะนะฮะ ดังนั้นพูดถึง deck นี้แล้วใบที่สวยสุดก็จะเป็น เอ้ยผิดใบผิดใบ ใบนี้นะครับ ตัวหน้ากล่องนะฮะ Rescue-Ace Turbulence นะครับ ย้ำนะฮะ ไม่ได้มีความรู้เรื่อง deck ยุคปัจจุบันเลยนะครับ ถือว่าแกะกันให้ดม อ่า ให้ชมไม่ใช่ดม ให้ชมกันเฉยๆกันแล้วกันว่าได้การ์ดอะไรในกล่องบ้างประมาณนั้น มา มาดูกันอีกกล่องนึงดีกว่านะครับ ไม่ได้ตามเลยอ่ะ ไม่รู้ว่ายุคนี้การ์ตงการ์ตูนอะไรมันไปถึงไหนแล้ว ภาคใหม่พระเอกยังผมตั้งอยู่หรือเปล่านะฮะ นี่ คือถ้าเป็นดิจิมอนพระเอกก็คงจะใส่แว่นกันลมว่าไปนะครับ ส่วนยูกินึกภาพก็จะแบบว่า ชื่อต้องยูอะไรสักอย่างอะไรอย่างงี้ป่ะ แล้วก็แบบว่าผมตั้งๆหน่อยนะครับ นี่อึ๊บ เอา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 โถลืมดึง อึ๊บใส่เกินนะฮะ ดึงไม่ออก ไม่เห็นไม่เห็น ใช้คำว่าไม่เห็นไม่ใช่ดึงไม่ออก นี่แน่ มามาดู deck นี้กันครับ อึ๊บ เอ้า มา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 เก็บขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากที่แกะปุ๊บก็หล่นปั๊บเลยนะฮะ มาครับ ใบแรกนะครับ เป็นการ์ด Exceed นะครับ นี่โห เท่มากเลยอะการ์ดสีดำเขา Exceed นะครับ นี่ Exosister นะครับ Magnifica เหรอครับ ไม่แน่ใจนี่โอ้สองตัวละครนี้สวยมากนะครับ นี่ แล้วก็การ์ดเป็นการ์ดวิบวับด้วยนะครับ นี่ Warrior Exceed Effect นะครับ นี่ก็ต้องเป็นถือว่าเป็นใบหน้ากล่องเลยนะครับ นี่เนี่ยอ่ะอันนี้ผมแยกไว้แถวนี้ก่อนละกันนะ มาดูถัดไปครับ เป็นเอ่อ deck Exosister นะครับ มาท่าใช่ไหมเอ่ยหนึ่งใบสองใบ เอ๊ะ ให้ดูรูปก่อนนะฮะสามใบครับ อันนี้ชื่ออะไร เอลิสเหรอ นี่ น่ารักเชียวนะครับหนึ่งใบสองใบสามใบ อันนี้สเตลล่าครับ นี่หนึ่งใบสองใบ เออ deck นี้เล่นยังไงอะเท่จังเลยอะนะครับ อันนี้ไอรีนนะฮะหนึ่งใบ โซเฟีย อืมหนึ่งใบสองใบครับอาราธามะนี่คืออะไรเนี่ยนะฮะ ดูเข้ากับ deck เมื่อกี้นะเป็นไฟไฟหนึ่งใบสองใบครับสกิทามะครับ นี่หนึ่งใบสองใบนิบิรุนะฮะ Primal Being คือพอไม่รู้จักก็เมนไม่ถูก หรือมันมีการ์ตูนให้เราดูภาคที่ใช้ deck พวกนี้ไหม Dimension Shifter นะครับหนึ่งใบครับอะอะไรเนี่ย สวยจังนะฮะ แต่ไม่รู้จักแล้วนะหนึ่งใบนะครับเอ๊ะอันนี้อันใบเดียวกับ deck เมื่อกี้เลยนะครับหนึ่งใบสองใบนะครับแม็กซี่นี่แม็กซี่หนึ่งใบสองใบนะครับ Exosister Pack นะฮะหนึ่งใบสองใบสามใบ Exosister นะครับ Arment สวยจังหนึ่งใบ อันนี้อ่านว่าอะไรเนี่ย เดี๋ยวอ่านผิดนะครับ Triple Tactic Talent นะครับ deck เมื่อกี้ก็มีใช่ไหมหนึ่งใบสองใบนะครับ Call by the Grave เมื่อกี้ก็มีหนึ่งใบสองใบครับ โอ้ใบนี้ผมก็เห็นเหมือนจะยาวนานมาแล้วป่ะหรือ หรือไม่เป็นอัศวินคนเดียวกันเฉยๆนะฮะ นี่จำไม่ค่อยได้แล้วล่ะ ไม่ได้เล่นนานเวดิสเหรอครับ เป็น trap card นะฮะ คือต้องฝากเพื่อนๆคอมเมนต์นะใครที่เป็นสายการ์ดนะครับสองใบนะฮะว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ให้มาสอง deck เนี่ยมันคุ้มค่ากับการซื้อแบบว่าเอ่อซื้อแล้วพร้อมเล่นไหมหรือว่าต้องซื้อกี่กล่องถึงจะพร้อมเล่นที่สุดอะไรแบบนั้นเผื่อว่าเป็นคอมเมนต์เป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆท่านอื่นที่อาจจะอยากกลับมาเล่นยูกิโอเพราะปัจจุบันมันเป็นการ์ดภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับฝากกันด้วยแล้วกันเนาะนะครับเรชเนียนะครับนี่อ่ะหนึ่งใบสองใบครับ Solemn Judgment นะครับอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะสมัยก่อนพระเจ้าใหญ่ปะแบบนี้นะครับหนึ่งใบสองใบนี่สวยจังหนึ่งใบสองใบนะครับแล้วก็เป็น Extra ใช่ไหม Exosister นะครับ Magnifica อ้าวใบเดียวกับหน้ากล่องนี่นาแต่พอมันเป็น Extra เขาก็เลยเอาไปหลบด้านหลังใช่ไหมฮะนี่นะครับก็คือใบเดียวกันนี่เองนะฮะคนละคนละ rare นั่นเองนะครับมาด้านหลัง Extra นี่เอ่อ Exceed ล้วนๆเลยนะครับมิคายมิคายลิสเหรอครับนี่สวยสวยเนาะหนึ่งใบ สองใบ สามใบเลยนะฮะ แล้วก็นี่อ่านชื่อไม่ออกกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวอ่านผิดก็เลยไม่อยากอ่านนะฮะ ใครที่เล่นอยู่แล้วน่าจะรู้จักการ์ดดี สองใบนะครับ นี่ หนึ่งใบนะครับ ให้ดูรูปกันชัดๆนะครับ จะได้รู้ว่าชื่อการ์ดอะไร เพราะผมกลัวอ่านไปก็อ่านผิดนะ นี่ครับ Divine Arsenal นะครับ ตัวอะไรวะ Sky Thunder นะฮะ นี่แบบนี้ เอาล่ะ หมดแล้ว สอง deck วันนี้นะครับ ก็จะมีตัวในส่วนของการ์ด เดี๋ยวเอาหน้ากล่องให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ deck หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ Exosister นะครับ Tactical-Try Deck กับการ์ดหน้ากล่องใบนี้สุดสวยนะครับ นี่ใช่หน้ากล่องไหม เออถือว่าใช่ไหมอ่ะ เหมือนไม่ใช่เลย เอ๊ะ แต่ก็น่าจะตัวละครเดียวกันใช่ไหมนะครับ ตัวน้องผู้หญิงคนนี้นะครับ นี่คือการ์ดที่ได้มาในกล่องนี้นะฮะ วิบวับวิบวับแบบนี้นะครับ นี่คือหนึ่ง deck แล้วอีก deck หนึ่งก็จะเป็น deck นี้นะฮะ ก็จะเป็นการ์ดใบนี้ นี่ นี่ครับ อันนี้จะเป็น Rescue-Ace นะครับ นี่ใบนี้เหมือนกัน สอง deck นี้มาจำหน่ายแล้ววันนี้นะครับ ใครเป็นแฟนยูกิไม่ว่าจะซื้อเล่นซื้อสะสม ลองไปหาซื้อกันดูก็แล้วกันเนาะ วันนี้ถือว่าพาไปแกะชมให้ดูว่าการ์ดในกล่องนี้ได้การ์ดจริงๆหน้าตาอะไรเป็นยังไงบ้างนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะฮะ ยังไงมี Structure Deck ใหม่ Starter Deck อะไรมา ก็ยังแกะเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็น Digimon Yu-Gi-Oh หรือว่าโปเกมอนนั่นเองครับ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ